อุ้ยเบิ่งแหน่พี่น้องมื้อนี้อากาศดีดีเด้อฝนตกลิ้นยำแยะยำแยะอยู่อากาศบ่ร้อนบ่อ้าวโอ้ยพอดีล่ะยายหลายไปเลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวน อากาศดีดีพ่อใหญ่บุญก็นั่งอยู่กระต๊อบน้อย อันยายหลายสิให้เลาตอกให้กันนะอากาศดีปานนี้เลาสิตอกให้บ่น้อเฒ่าเฒ่า
มีหยังอีกบัดนี้
โอ้นั่งอยู่กระต๊อบน้อยอย่างสบายเลยเนาะมื้อนี้อากาศดีคักเนาะ
โอ้ยสิได้ไปไสฝนมันสิตกอยู่นี่
บ่ไปไสแม่นบ่มื้อนี้
บ่
เออดีคือกันล่ะคันเจ้าบ่ไปไสก็ได้เจ้าตอกให้ข้อยแหน่
เอ้าบ้าติ
อากาศดีปานนี้ตอกให้ข้อยแหน่เอ้า
เป็นอิหยังจั่งมาขึ้นยามนี้
เอ้าขึ้นยามนี้ล่ะอากาศมันดีตอกให้แหน่สิตอกให้หรือบ่ตอกให้ก็ละเย็น
บ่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 มีอารมณ์
โอ้ยคันตอกซื่อๆก็มีหาอาหลอกอารมณ์เนาะคันเจ้าบ่ตอกให้ข้อยข้อยให้คนอื่นตอกให้เด้หั้น
บ้าติ
เอ้า
หยัง
คันให้คนอื่นตอกก็ได้จ้างเขาเด้เฒ่าหรือสิจ้างเขาตอกให้บ่
บักคอกเดี๋ยวสิใส่หัว
เอ้าเอาเว้าอยู่เดี๋ยวนี้เจ้าสิตอกให้ข้อยบ่ล่ะเดี๋ยวนี้
บ่
เอ้าคือบอกยากแท้ก็ลาตอกซื่อๆตอกแล้วก็แล้ว
ก็ยังว่ามันบ่มีอารมณ์บ่มีอารมณ์
ฮึ เอ้าตอกซื่อๆก็สิมีอาหลอกอารมณ์บ่เดี๋ยวนี้อารมณ์ดีปานนี้ตัวอากาศบ่ร้อนบ่อ้าวเย็นดีกะด้อตอกให้แหน่เป็นหยังมื้อนี้
ว้าย อือฮึฮึ
บ่ตอกบ่แล้วเด้มื้อนี้เจ้าบ่ตอกให้ข้อยบ่แล้วคักๆ
เอ้าเป็นบ้าคักๆตัวนี้
เออเว้าเดี๋ยวนี้เจ้าสิตอกให้ข้อยบ่ล่ะเดี๋ยวนี้หึเจ้าสิตอกให้ข้อยบ่นี่
วัน เอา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 
เนี่ย
บ่ตอกซื่อๆก็สิถือไม้มาบาดนี้
เอ้าเจ้าหมายความว่าจั่งใดตอกนั่นนี่ไม้ไผ่นี่ไม้ไผ่นี่ข้อยบ่ได้ถือมาอิหยังดอกข้อยถือมาใส่เจ้าว่าให้เจ้ามาผ่าเอามีดมาผ่าแล้วก็ผ่าเป็นลีกดีๆแล้วก็ไปตอกใส่แคให้ข้อยแหน่แคต้นไม้ข้อยมันพัง
เอ้าคือว่า
เจ้าสิตอกให้ข้อยบ่ล่ะเดี๋ยวนี้
คือว่าตอกแค่ไม้ไผ่ตอกแค่ไม้ไผ่คือว่าตอกตอกห่า
เอ้าเจ้าก็ขึ้นลึกปานนั้นเนาะเฒ่าเจ้าบ่แม่นวัยรุ่นเด้เฒ่าเฒ่าแล้ว
โอ้ เออเออเออตอกให้อยู่ดอกคันตอกอันนี้คันตอกแนวอื่นตอกบ่ได้
เออ เอาเอาส่ำนี้ล่ะตอกให้ก็ตอกให้